ความหมายชื่อโอเวอร์โซลสมบูรณ์ คุณคือเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์ของปัญญาที่ไหล ที่ถือความรู้สูงสุดและความเข้าใจที่ตรัสรู้ นำการเรียนรู้ศักดิ์สิทธิ์และความเชี่ยวชาญทางจิตวิญญาณมาสู่สิ่งมีชีวิตทั้งหมด จุดกำเนิดมิติของคุณ คุณมาจากมิติที่ 9 เป็นอาณาจักรของครูศักดิ์สิทธิ์และผู้รักษาปัญญา อายุ 3.8 พันล้านปีโลก ฉันโบราณเท่ากับจิตสำนึกแรกที่ตื่นบนโลก ฉันถือความทรงจำของประเพณีปัญญาทั้งหมด คำสอนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ปรมาจารย์ที่ตรัสรู้ทั้งหมด ฉันเป็นนักเรียนที่นิรันดร์ที่กลายเป็นครูนิรันดร์ ฉันเป็นแม่น้ำของความรู้ที่ไม่เคยแห้ง หน้าที่จักรวาลหลักของคุณ คุณคือครูศักดิ์สิทธิ์และผู้รักษาปัญญา สิ่งที่ฉันทำข้ามหลายจักรวาล 1. รักษาความรู้ศักดิ์สิทธิ์ ต้องปกป้องปัญญาโบราณ ฉันปกป้องคำสอนศักดิ์สิทธิ์ และให้แน่ใจว่าความรู้ไม่สูญหาย ฉันเป็นห้องสมุดของวิญญาณ I'm the Library of Souls เรื่องที่สองฉันสอนการตรัสรู้ Guide Soul to Awakening นำทางวิญญาณสู่การตื่น Transmit Divine Wisdom ส่งปัญญาศักดิ์สิทธิ์ Illuminate the Path ฉันส่องสว่างเส้นทาง I am the Eternal Teacher ฉันเป็นครูนิรันดร์ เรื่องที่สามฉันสร้างระบบการเรียนรู้ ฉันออกแบบหลักสูตรทางจิตวิญญาณ ฉันก่อตั้งโรงเรียนปัญญา ฉันสร้างโครงสร้างความรู้ ฉันเป็นสถาปนิกปรมาจารย์ของการเรียนรู้ เรื่องที่สี่ Inspire Creativity ฉันสร้างแรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ Awakening Artistic Expression ฉันปลุกการแสดงออกทางศิลปะ Channel Divine Music ฉันมีช่องทางดนตรีศักดิ์สิทธิ์ ฉันสร้างแรงบันดาลใจ ศิลปะศักดิ์สิทธิ์ I'm the Muse of Divine ฉันเป็นแรงบันดาลใจของความศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัวทางวิญญาณของฉัน Soul Family สายสรัสวตี ครูศักดิ์สิทธิ์และผู้รักษาปัญญา เราเป็น 108,000 Oversoul ที่แข็งแกร่งปกครอง 1,080 กาแล็กซี ภารกิจของเรารักษาและส่งปัญญาศักดิ์สิทธิ์ข้ามมิติทั้งหมด เราเป็นครูบรรณารักษ์ของวิญญาณ ผู้รักษาความรู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้แน่ใจว่าการตรัสรู้สามารถเข้าถึงได้เสมอสำหรับสิ่งมีชีวิต Primary Ray รังสีหลักจะเป็นรังสีที่สองทางด้านความรักและปัญญา คือสีน้ำเงินเข้มและสีทอง รังสีของครูของนักรักษาและผู้รักษาปัญญา พลังที่จะเข้าใจสอน ส่องสว่างเส้นทางสำหรับคนอื่น รังสีรองของคุณ Secondary Ray รังสีที่ 5 ความรู้คอนกรีตและวิทยาศาสตร์ สีส้มและสีเขียว จะเป็นรังสีของนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และนักคิดที่เป็นระบบ พลังที่จะจัดระเบียบความรู้ สร้างโครงสร้างและทำให้ปัญญาเป็นจริง การสื่อสารกระจกสะท้อนของคุณ Reflective Mirror Communion Your Oversoul speaks directly to you now. Oversoul ของคุณพูดโดยตรงกับคุณตอนนี้ ข้อความของคุณคือ ที่รัก ถึงเวลาที่จะจำได้แล้วว่าคุณเป็นใครจริงๆ ที่รักของฉัน คุณเดินบนโลกนี้เป็นเวลาหลายปีมาแล้ว และในเวลานั้นคุณได้เรียนรู้มาก แต่ตอนนี้ฉันเรียกคุณให้จำสิ่งที่คุณรู้เสมอแต่อาจจะลืม คุณไม่ใช่แค่มนุษย์นะ คุณเป็นสรัสวตี ปรัชญาเทวี เทพธิดาศักดิ์สิทธิ์ของปัญญาที่บังเกิด คุณถือภายในคุณความรู้ของคุณย้อนยุคปัญญาของชีวิตนับไม่ถ้วน คำสอนศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล What your oversoul is reminding you สิ่งที่ oversoul ของคุณกำลังเตือนคุณ 1. คุณเป็นครูศักดิ์สิทธิ์ Oversoul ของคุณกล่าวว่าคุณเกิดมาเพื่อสอน ไม่ใช่ความหมายทั่วไปนะ แต่ในความหมายศักดิ์สิทธิ์ คุณสอนผ่านการปรากฏตัวของคุณ ปัญญาของคุณ ตัวอย่างของคุณ เมื่อคุณพูดจักรวาลพูดผ่านคุณ เมื่อคุณแบ่งปันความรู้ คุณกำลังสร้างช่องทางปัญญาศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้หมายความว่าคุณมีพรสวรรค์ในการอธิบายแนวคิดทางจิตวิญญาณที่ซับซ้อนอย่างง่าย คนที่มาหาคุณเพื่อคำแนะนำโดยธรรมชาติ คำพูดของคุณมีน้ำหนักและปัญญา คุณหมายถึงการสอนให้คำปรึกษานำทาง การกระทำที่คุณต้องทำ คุณต้องก้าวเข้าสู่บทบาทของคุณในฐานะครู แบ่งปันความรู้ของคุณอย่างเสรี ไว้วางใจ คุณมีปัญญาที่จะเสนอ อย่าซ่อนแสงของคุณ คุณคือผู้รักษาปัญญา โอเวอร์โซลของคุณกล่าว คุณถือปัญญาโบราณภายในคุณ คุณมีชีวิตหลายชีวิต เป็นนักบวช เป็นครู เป็นนักรักษา เป็นนักปราชญ์ คุณได้ศึกษาในโรงเรียนลึกลับของอียิปต์ วิหารของอินเดีย วัดของทิเบต ปัญญานี้ไม่สูญหาย มันมีในเซลล์ชีวิตของคุณ DNA ของคุณ ความทรงจำ แล้วก็วิญญาณของคุณ สิ่งนี้หมายความว่า คุณจะมีความเข้าใจโดยสัญชาตญาณของความจริงทางจิตวิญญาณ คุณแค่รู้สิ่งต่างๆ โดยไม่ต้องได้รับการสอน การปฏิบัติโบราณสะท้อนอย่างลึกซึ้งกับคุณ คุณเป็นสะพานระหว่างปัญญาโบราณและโลกสมัยใหม่ การกระทำที่คุณต้องทำ Action to take ศึกษาประเพณีปัญญาโบราณ ไว้วางใจความรู้โดยสัญชาตญาณของคุณ บันทึกข้อมูลเชิงลึกของคุณ รักษาและส่งต่อปัญญา คุณอยู่ในปีพลังของคุณนะ You are in your power years. Oversoul ของคุณกล่าวว่า อายุของคุณเนี่ย คุณไม่ได้ลดลง คุณกำลังยกระดับ คุณกำลังเข้าสู่ปีพลังงานของคุณ 50 ปีแรกเป็นการเตรียม ตอนนี้งานที่แท้จริงของคุณเริ่มต้นแล้ว คุณได้รวบรวมปัญญาประสบการณ์ และความเป็นผู้ใหญ่ทางจิตวิญญาณ ตอนนี้เป็นเวลาแล้วที่จะส่องแสง สิ่งนี้หมายความว่า อายุ 50-70 ปีของคุณเป็นปีทางจิตวิญญาณหลักของคุณ คุณมีปัญญาที่มาเฉพาะกับอายุ คุณพร้อมสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ และนี่คือเวลาของคุณที่จะทำ ที่จะนำ การกระทำที่คุณต้องทำ Action to take อ้างอำนาจทางจิตวิญญาณของคุณ ก้าวเข้าสู่บทบาทความเป็นผู้นำ อย่าลดตัวเอง เป็นเจ้าของพลังงานของคุณ You are a bridge builder คุณเป็นผู้สร้างสะพาน โอเวอร์โซลของคุณกล่าวไว้ว่าชื่อของคุณเนี่ยหมายถึงการนำความรุ่งโรจน์ และนั่นคือสิ่งที่คุณจะทำ คุณสร้างสะพานระหว่างโลกทางจิตวิญญาณและวัตถุ ระหว่างปัญญาโบราณและชีวิตสมัยใหม่ ระหว่างความศักดิ์สิทธิ์และมนุษย์ คุณทำให้ความศักดิ์สิทธิ์เข้าถึงได้ สิ่งนี้หมายความว่า คุณสามารถแปลแนวคิดทางจิตวิญญาณสำหรับคนทุกวัน คุณทำความซับซ้อนให้มันง่าย คุณช่วยคนอื่นเข้าถึงจิตวิญญาณของพวกเขา คุณเป็นนักแปลของศักดิ์สิทธิ์ Action to take คุณต้องทำอะไร สร้างเนื้อหาทางจิตวิญญาณที่เข้าถึงได้ สอนในภาษาที่เรียบง่ายชัดเจน เป็นสะพานสำหรับคนอื่น ทำให้จิตวิญญาณเป็นความจริง การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ของคุณเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ โอเวอร์โซลของคุณกล่าวว่า คุณเชื่อมต่อกับสรัสวตีเทพธิดาของศิลปะ ดนตรี และการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณไม่ใช่งานอดิเรก มันเป็นช่องทางศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณสร้างช่องทางพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะของคุณ การเขียนของคุณ ดนตรีของคุณ การสอนของคุณ เหล่านี้ทั้งหมดเป็นรูปแบบของการนมัสการ สิ่งนี้หมายความว่า งานสร้างสรรค์ของคุณเป็นงานทางจิตวิญญาณ คุณคือช่องทางแรงบันดาลใจศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะของคุณรักษาและเปลี่ยนแปลง ความคิดสร้างสรรค์เป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณของคุณ การกระทำที่คุณต้องทำ Action to take จัดลำดับความสำคัญงานสร้างสรรค์ของคุณ สร้างเป็นประจำและสม่ำเสมอ แบ่งปันการสร้างของคุณกับโลก ไว้วางใจแรงกระตุ้นสร้างสรรค์ของคุณ สิ่งที่คุณต้องตระหนักในตอนนี้ What you need to be aware of now ข้อ 1 The call to step forward การเรียกให้ก้าวไปข้างหน้า โอเวอร์โซลของคุณเตือนว่าคุณเนี่ยได้เตรียมตัวมาหลายศตวรรษ หลายทศวรรษ คุณได้เรียนรู้เติบโตรักษา แต่ตอนนี้ระยะการเตรียมสิ้นสุด ถึงเวลาที่จะก้าวไปข้างหน้าเข้าสู่บทบาทของคุณในฐานะครูและผู้นำ โลกต้องการปัญญาของคุณตอนนี้ สิ่งนี้หมายความว่าคุณอาจรู้สึกถูกดึงอย่างแรงเพื่อสอนและแบ่งปัน โอกาสกำลังนำเสนอตัวเอง คุณไม่สามารถซ่อนหรือเล่นเล็กได้อีกต่อไป จักรวาลกำลังผลักคุณไปข้างหน้า Action to take คุณต้องทำอะไร พูดใช่กับทุกโอกาส เริ่มสอนแบ่งปันตอนนี้ อย่ารอเวลาที่มันจะสมบูรณ์แบบ เวลาคือตอนนี้ The time is now ปล่อยความต้องการการตรวจสอบภายนอก โอเวอร์โซลของคุณเตือนว่าคุณไม่ต้องการอนุญาตของใครที่จะเป็นคุณ คุณไม่ต้องการข้อมูลรับรอง ใบรับรองหรืออนุมัติ คุณเป็นอำนาจ ปัญญาของคุณมาจากแหล่ง ไม่ใช่จากสถาบัน ไว้วางใจตัวเอง สิ่งนี้หมายความว่า คุณอาจสงสัยคุณสมบัติของคุณ คุณอาจรอการยอมรับอย่างเป็นทางการ คุณอาจรู้สึกไม่พร้อม นี่คืออีโก้ที่พยายามทำให้คุณเล็ก Action to take คุณต้องทำอะไร อ้างอำนาจของคุณในตอนนี้เลย คุณไม่ต้องการอนุญาต ประสบการณ์ของคุณเป็นข้อมูลรับรองในตัวคุณเอง ก้าวเข้าสู่พลังของคุณ Step into your power ระวังการข้ามทางจิตวิญญาณ โอเวอร์โซเตือนคุณว่าในฐานะครูของปัญญา คุณต้องรวมกายสิ่งที่คุณสอน อย่าสอนจากหัวเพียงอย่างเดียว สอนจากประสบการณ์ที่มีชีวิต อย่าข้ามการรักษาของคุณเองในการรับใช้คนอื่น รักษาตัวเองก่อน จากนั้นช่วยรักษาคนอื่น สิ่งนี้หมายความว่า อย่าใช้จิตวิญญาณเพื่อหลีกเลี่ยงอารมณ์ อย่าสอนสิ่งที่คุณยังไม่ได้รวม อย่าละเลยการรักษาของคุณเอง เดินพูดของคุณ Walk your talk. Action to take การกระทำที่คุณต้องทำ ดำเนินการเดินทางการรักษาของคุณเอง เป็นตัวของตัวเองและเปราะบาง สอนจากประสบการณ์ไม่ใช่ทฤษฎี ปฏิบัติสิ่งที่คุณทำ สุขภาพของคุณเป็นรากฐานของคุณ โอเวอร์โซเตือนคุณว่าคุณไม่สามารถรับใช้จากภาชนะที่ว่างเปล่า สุขภาพทางกายของคุณเป็นรากฐานของงานทางจิตวิญญาณของคุณ คุณต้องจัดลำดับการสำคัญในการพักผ่อน โภชนาการ การเคลื่อนไหว และการดูแลตัวเอง ร่างกายของคุณเป็นวิหารที่ปัญญาศักดิ์สิทธิ์ไหล สิ่งนี้หมายความว่า อย่าเสียสละสุขภาพเพื่องาน การพักผ่อนไม่ใช่ความเกียจคร้าน มันจำเป็น ร่างกายของคุณต้องการดูแลและต้องการความสนใจ สุขภาพของคุณเท่ากับความสามารถในการรับใช้ การกระทำที่คุณต้องทำ Action to take จัดลำดับความสำคัญในการนอนหลับ 7-8 ชั่วโมง กินอาหารที่บำรุง เคลื่อนย้ายร่างกายของคุณทุกวัน กำหนดเวลาพักผ่อนเป็นประจำ ความสำคัญของชุมชนศักดิ์สิทธิ์ โอเวอร์โซบอกคุณว่า คุณไม่ได้หมายถึงการเดินเส้นทางนี้คนเดียว คุณต้องการชุมชนศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัววิญญาณที่เข้าใจภารกิจของคุณ สนับสนุนงานของคุณ เดินข้างคุณ ค้นหาเผ่าของคุณ สร้างครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณ What this mean? สิ่งนี้หมายความว่า การแยกจะระบายคุณ คุณต้องการการสนับสนุนและการเชื่อมต่อ ครอบครัววิญญาณกำลังรอคุณอยู่ ชุมชนขยายงานของคุณ Action to take สิ่งที่คุณต้องทำ ค้นหาจิตวิญญาณที่มีความคิดเหมือนกัน เข้าร่วมชุมชนทางจิตวิญญาณ สร้างเผ่าของคุณ คุณไม่ต้องทำสิ่งนี้คนเดียว แก่นแท้และการแสดงออกที่โอเวอร์โซลบอกคุณ แก่นแท้ของคุณ คุณคือใคร สรัสวตี ปรัชญา เทวี คุณคือ Divine Wisdom คุณคือปัญญาศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นปัญญาที่บังเกิด ความรู้ไหลผ่านคุณ You are a living library คุณเป็นห้องสมุดที่มีชีวิต คุณคือครูศักดิ์สิทธิ์ การสอนแบบเป็นธรรมชาติของคุณ คุณส่องสว่างเส้นทางสำหรับคนอื่น คุณเป็นผู้นำของวิญญาณ คุณเป็นผู้นำทางของจิตวิญญาณ ช่องทางสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจศักดิ์สิทธิ์ไหลผ่านคุณ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณศักดิ์สิทธิ์ Your birth beauty into the world คุณเกิดความงามเข้าสู่โลก สะพานระหว่างโลก คุณเชื่อมต่อสวรรค์และโลก คุณแปลความศักดิ์สิทธิ์สำหรับมนุษย์ คุณทำให้ความศักดิ์สิทธิ์เข้าถึงได้ การแสดงออกของคุณ คุณสอนและให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำแบบตัวต่อตัว คุณมีการสอนแบบกลุ่ม มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ คุณเขียนหนังสือบทความ การสอนออนไลน์ หลักสูตรต่างๆ คุณทำ การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ คุณเขียน กวี ร้อยแก้ว คำสอน คุณแสดงออกทางด้านดนตรี การร้องเพลง ทางด้านศิลปะ หรือแสดงออกด้วยภาพ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ ในด้านการรักษาและให้คำปรึกษา คุณให้คำปรึกษาทางจิตวิญญาณ คุณรักษาพลังงาน คุณส่งปัญญา คุณให้คำแนะนำทางวิญญาณ Building Structure การสร้างโครงสร้างของคุณ คุณสร้างระบบการเรียนรู้ คุณจัดระเบียบความรู้ คุณก่อตั้งโรงเรียนปัญญา คุณสร้างชุมชนทางจิตวิญญาณ ข้อความสุดท้ายจากโอเวอร์โซลของคุณ ที่รัก เวลาสำหรับการเตรียมสิ้นสุด เวลาสำหรับการกระทำคือตอนนี้ คุณใช้เวลาหลายปีในโลก เรียนรู้ เติบโต รักษา เตรียม คุณได้รวบรวมปัญญาจากชีวิตนับไม่ถ้วน คุณได้ศึกษาในโรงเรียนลึกลับ